มาม่ามีเป็นสองห่อนะ
ใครรู้จักใครก็ขายงานให้น้องน้ำนะคะ จะได้มาหากันบ่อย
เฮ้ย
ๆดูบอ
ช่วยกันเด้อ อยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เด้อ ช่วยกัน
น่ารักจังเลย อุตส่าห์มาหา ขอบคุณนะคะ อันนี้เซ็นแล้วไง
ปากกามันไม่ค่อยออก
อันนี้โอเคแล้ว
ใส ถ่ายเสร็จแล้ว
พี่น้ำมาให้ได้
มือนุ่มอ่ะ เอ้ย จับมือ มือนุ่ม มือนุ่ม เฮ้ย มีกระเป๋าอีก แผลกระเป๋ามาได้ใส่ เสื้อ เฮ้ย สูคือบ่มีวะ
ทำไมไม่สั่งนะคะ
เฮ้ย สู
อยากสั่งเลย
เอามาได้ใส่
อันนี้ของใคร ชื่ออะไร
ชิ้น
ชิ้น ชิ้นนี่เหมือน
สูเอามาได้ใส่วะ
ผ้าชิ้นอย่างเงี้ย ชอช้างสระอิ ซิน อ๋อ อาจารย์
เชียว สูคือบ่มีวะ
แก้เสื้อ
แก้เสื้อเลยนี่
ไปหาที่โคราช เอ้ย ไปหาที่กรุงเทพบ้างสิ ไปสอนพูดภาษาลาวบ้างสิ
ไปแล้ว
สบายดี
สบายดี
สู
อันเดียวกันเนาะ
สูแก้เสื้อวะ แก้เสื้อเซ็นก่อนเว้ย
กระเป๋าน่ารักนะ
อีกคำหนึ่ง ข้อยฮักเจ้า I love you
เคยเห็นแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ยไปบ่อย
น่ะ อู้ย ไปตอนใดก็บ่บอกเว้ย ไปมื้อน่ะ ไปตอนใดก็ชวนแน่
บ่จักไผ ชวนไผ ไผก็บ่ไป
น่ะ เทื่อหน้าชวนข้อย ชวนข้อย ข้อยไปนำ เอาสู ไปสิแก้เสื้อก็สิแก้เสื้อติวะ
ใช่ กันเองทั้งนั้นอ่ะ
เบิดเส้นแล้วบ่
เบิดเส้นแล้วบ่
ถ่ายรูปมา ใครอยากถ่ายรูป
เอาสิ เอาไม่ ให้นั่งคู่เลยอ่ะ
จะได้ไม่ดึกมาก
อีห่านี่นะ โทรศัพท์เด้ เออ
ใครเลือกสักเครื่อง
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย คือป้ากับหลานเลย ออกมาเลยป้า ป้า ป้าออกมา
เอาเนี่ย ซ้ายขวาเอามา
นี่ก็เจ๊กับหลานเลย เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไรพี่เปิ้ล ขอบคุณค่ะ
เข้าเลย ซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ ซ้ายก็ได้
หอมแก้มดู หอมแก้มให้ดู หอมแก้มให้ดู
ค่อยๆ ค่อยๆ
หอมแก้มให้แน่ หอมแก้มให้แน่
บ่อยหอม
ไม่หอม
อันไหน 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 อันไหน
อันนี้
อันนี้
ก่อน อันเดียว
ເຮີ້ຍ ຈຸໂຕໄປເອົາ
อ่ะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ກະເປົາມາ ໄດ້ໃສວະ ບອກຈຸໂຕໄປເອົາກະເປົາມາໄດ້ໃສ
คุณค่ะ
ຈຸໂຕໄປເອົາກະເປົາມາໄດ້ໃສ
น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่เคยเจอใช่ไหมเจอยัง
โອ້ຍ FC ຕົວເປັນໆ ຕົວເປັງໆເລີຍ.
เก็บอันนี้เอานี่
เฮ้ย ດຽວ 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 ຫອມແກ້ມໃຫ້ກ່ອນ.
ขอบคุณค่ะ
มามามา
ถ่ายไหมถ่ายไหม
อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
จง
ใครอีกครับ มาเร็ว
ใคร เอาคืนไป มันพูดจาไม่ค่อยเข้าหูอะไรไม่เออ
อ้าวที่ไม่ยังหน้าไม่เอา
ถ่ายรูปหน่อย
จงใครล่ะ อะไรกลับเลย
ขอบคุณค่ะ ถ่ายเป้า
ครับ มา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 
พี่โอ๊ตเป็นคนจ้างงานน้องเพราะฉะนั้นต้องดีกับพี่โอ๊ตให้เยอะๆ เดินหนีไว้เดินหนีไว้ อยู่นี่หรอ
งามมันวะ งามมันวะ นาน
อ๋อโอเค ไหน ถ่ายยัง
เป้าเป้าเป้ามาถ่ายดู กูสิเอาแหวนให้ เฮ้ย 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 ปุ้ง
ถ่ายแล้วเหรอ โอเค ผู้ชายอ่ะ ก็มาเป็นเพื่อนๆ ถ่ายแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากนะ พี่เปิ้ลยังไม่ถ่ายเลย
เออ ถ่ายรวม ถ่ายรวมเว้ย
เดี๋ยว
ถ่ายรวม ถ่ายรวม
เดี๋ยวเขาคนนี้คนหนึ่งก่อน
พี่นุ้ยถ่ายปะ เก็บตังค์นะ
ถ่ายรวม ถ่ายรวม
ขอบคุณค่ะ เอาปะ ไม่
เข้าไปเข้าไปเข้าไปดิเร็วดิ
ใครอยากถ่ายรวมมาเชิญเชิญ
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวเอารูปให้
อายอ่ะเขิน
เกิดอะไรอย่าง
เขินอะไรอย่างเราว่าเขินอะไรไม่เป็นไรพูดว่า
กินเบียร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาพาไปทานข้าวอยู่แล้ว It's okay
ขับเยอะ
ออกเช้าอ่ะ ออก8แบบพี่หนุ่ยเอาป่ะ
ตื่นมาก็ไปกินข้าวแล้วไปไหว้พระแล้วไปไหว้พระหน้าข้างสนามบินกัน เราทริปกันส่ง
ทิป เออทิปคนดีทิปคนงามถ่ายรูปด้วยกันนะ ถ่ายรูปกันมามาอยู่ข้างหลัง
ถ่ายรูปมา
ไปถ่าย เขาไปหมดกล้องถ่ายว่า
ให้พี่โอถ่ายให้พี่โอถ่ายกล้องใหญ่ได้ปะ
เอาพี่ก้องใหญ่ถ่ายได้ถ้ามือถือถ่ายได้ คนดูได้
เดี๋ยวถ่ายให้ไหม
อ๋ออันนี้แก๊งคนลาวโอ้แก๊งลาวก่อนแก๊งลาว
กล้องไหนวะ
อ่ะตอนนี้นะครับ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
โอเคหนึ่งสอง อีกที
หัวใจ
หนึ่งสอง
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบใจเด้อ
ดีใจที่ได้มาเจอ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
หน้ามาอีกเด้อ
ถ้าว่างก็ไปหาที่กรุงเทพ
คือฝันคือฝันน้องคือฝันเลย
แล้ว
คือฝันเลย
ส่งรูปให้หนูด้วยนะ หนูอยากจะเก็บเอาไว้ น่ารักมากเลยอ่ะ ไว้ว่างๆมาเจอกันนะคะ เอามันแปลว่าอะไรนะเอา อ๋อโอเค
น้องคนอย่าบอกน้องคนอย่าบอก
ได้ยินว่าอะไรรู้ป่ะซองเบิร์ยูเดอร์อะไรสักอย่าง
หักว่าเธอ ใจเด้อ ใจเด้อ เมียเด้อ แค่ เหมือนกินมีไฟ
อยู่ที่พี่โอแล้วแหละ
มือนุ่มกับ นุ่มก็อีกเอ้ยมือนุ่มกับมือมึงอีก
ถ่ายเบ้าที่เหลือถ่ายเบ้าไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์แดน 4G 4.0
ขอกอดก่อนขอกอดก่อน ขอกอดก่อน
ออกจาก เจอกันนะคะ
คงจะถึงใจ
ทำไมเหมือนชาร์จไม่เข้าเลยวะ ต้องรอสายไหมล่ะ
สติสติ
เฮ้ยป๊อกแมมเสียม ขอบคุณนะคะ มีแมมเสียม
พรุ่งนี้เจอกัน